สวัสดีครับ อยู่ผม IntharatFight นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ newfriendssparring ครั้งที่ 4 นะครับขวามือชื่ออะไรครับ
เป้ครับ
มาจากไหนครับ
มาจากรังสิตครับ
ซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่อไม้ครับ
มาจากไหนครับ
คลองหนึ่งครับ
มีอะไรอยากบอกผู้ชมข้างหลังครับ
แรปเปอร์ไม่หมูนะครับ
แรปเปอร์ไม่หมูนะครับ
ไม่หมูนะครับ
แล้วว่าไงครับ
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ ผู้ชมเรามันก่อนครับ มีเวลาให้3 นาทีนะครับ มีรายงานมาหมดจบเกมนะครับ
พร้อมครับ
ชก
ระวังเลื่อนด้วยนะครับระวังเลื่อนด้วย
ชก 2 3 4
แก้
ชก
1 นาทีผ่านครับ
หยุดแย่งดีมาก ไปมือ
แข้งออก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 
ชก
เอาหน่อยเบ้เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย รับแล้วปล่อยรับแล้วปล่อยรับแล้วปล่อย
หยุดแย่งดีมาก ชก หยุดแย่ ชก
1 นาทีสุดท้ายครับ
เอาเลย เอาเลย
ชก
หวัดลาน เอาอะทำไมน่ะทำไมน่ะแทงไม่ได้
40 วิสุดท้าย
ทำไมน่ะทำไมน่ะ
เริ่ม 20 วิสุดท้ายครับ10 วิสุดท้าย
อีกรอบพี่ ปล่อยเต็มปล่อยเต็มปล่อยเต็ม
6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ แจกต้องเลยครับ
ยอดครับพี่ยอดทั้งคู่เลย
หายใจก่อนหายใจก่อน เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้ความหลังเกม
หล่อลื่นเลย
หล่อลื่นนะครับหล่อลื่นนะเอาเป็นไงบ้างครับวันนี้ความหลังเกม
สุดยอดมากครับ
จบเกมมิตรภาพแจ่มใจนะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ